เดอร์มาลิงค์เปิดตัวเป็นผู้แทนจำหน่าย HUTOX โบท็อกซ์ดังจากเกาหลี แต่เพียงผู้เดียวในไทย บริษัทเดอร์มาลิงค์จำกัดผู้แทนจำหน่ายสินค้าเวชสำอางและกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่หลากหลาย ด้วยคอนเซปต์ นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายโบท็อกซ์จากเกาหลีภายใต้แบรนด์ HUTOX inj อย่างเป็นทางการเพียงผู้เดียวในประเทศไทย โดย HUTOX นั้นเป็นโบท็อกซ์ที่มีความบริสุทธิ์สูง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ฉีดนั้นจะเริ่มรู้สึกถึงผลลัพธ์ได้ไว และเห็นผลชัดเจนภายใน สามถึงเจ็ด วันหลังจากการฉีด และยังมีราคาที่เหมาะสมในประสิทธิภาพที่สูง เพื่อตอบโจทย์ความงามและกระแสการดูแลตัวเองของคนรุ่นใหม่ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น พบกับ HUTOX ได้ที่คลินิกเสริมความงามทั่วกรุงเทพมหานคร
ครับผมเอ่อผมพิมชาพัฒน์นะครับพิมชาพิมชาพัฒน์พืชไพบูลย์นะครับผม ซี อี โอ บริษัทเดอร์มาลิงค์นะครับ
ผมธีทวัฒน์แร่จันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเบิร์ดครับอ่าโบท็อกเนี่ยจริงๆมันก็มีหลากหลายแบรนด์ในเมืองไทยใช่ไหมครับ ที่เราตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้ HUTOX เนี่ย เพราะว่าด้วยความบริสุทธิ์ของมันเนี่ยนะครับบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความหมายก็คือว่าถ้าบริสุทธิ์สูงเนี่ยโอกาสที่คนไข้หรือผู้ที่รับบริการเนี่ยจะดื้อยาโอกาสก็จะต่ำนะครับ แล้วก็ผลในการเห็นผลมันก็จะระยะยาวขึ้นนะครับ ดังนั้นก็คือเป็นข้อดีของผู้บริโภคนะครับที่จะได้ใช้ของดีแล้วก็ราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทุกคนสามารถจะรับบริการได้โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของราคา
ในเรื่องของการตลาดนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่คือจริงๆเนี่ยโบท็อกเนี่ยที่สาวๆชอบไปฉีดกันที่คลินิกนะครับก็ก็คือรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าว่าว่าเอ่อมันเป็นอะไรนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้หน้าเรียวนะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนะครับผมโอเคก็
ใช่
เอ่อทีนี้เนี่ยในการในการทำตลาดนะครับผมก็คือเราเนี่ยปกติบริษัทเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำตลาดที่เอ่อส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยนะครับผมให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ว่านะครับว่า
การตลาด
HUTOX เนี่ยมีความบริสุทธิ์ยังไง
อืม
นะครับผมแล้วก็ฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยคือเห็นผลเร็วนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนไทยนะครับวัยรุ่น
ยุคสมัยใหม่ที่ความเร่งรีบเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือคุณนวดจะขยายความว่าก็คือเราไม่ใช่แค่ทำตลาดกับหมอผู้ฉีดโดยตรงอย่างเดียว แล้วคือเราทำตลาดถึงผู้บริโภคที่เป็น end user ด้วย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งในหลักการของอันนี้เขาเรียกว่า business to business บางทีหมออ่ะอาจจะเอ๊ะสินค้ายังไม่ดังอย่างเงี้ยครับก็อาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะมีลูกค้ามันหรือเปล่าแต่เราที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็ทำการตลาดเนี่ยเราจะต้องสื่อสารไปถึงผู้บริโภค
ครับ
end user ด้วยว่า แบรนด์นี้มันดียังไง มีข้อดียังไงฉีดแล้วมันแตกต่างจากท้องตลาดยังไง
ครับ
หมอที่เลือกซื้อเลือกใช้แบรนด์นี้เขาก็จะมั่นใจว่ามีผู้บริโภคมีผู้บริโภคที่ต้องการจะใช้แบรนด์เราจริงๆ
ครับ คือการเลือกโบท็อกให้ปลอดภัยนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือจะจะต้องเลือกคลินิกหรือสถานพยาบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่มี
ก่อนอันดับหนึ่งอันดับแรก
ใช่ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับที่สองเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของจรรยาบรรณแพทย์นะครับเราก็ต้องดูว่าคุณหมอเนี่ยที่เราไปรับบริการเนี่ยคือมีจรรยาแพทย์จรรยาบรรณแพทย์หรือเปล่านะครับผมแล้วก็คือข้อที่สามนะครับก็คือในการเลือกการใช้โบท็อกซ์เนาะเพราะว่าโบท็อกซ์จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของโบท็อกซ์หรือว่าโบ
อืม
botulinum toxin นะครับผมก็คือจะจะอยู่ในเรื่องของการของการเก็บรักษาด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือจะต้องอยู่ในจรรยาบรรณของเวชกรรมคลินิกด้วยนะครับก็คือการเก็บรักษานี่ก็ต้องถูกต้องด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับการเลือกโบท็อกซ์นะครับผมก็คือเราจะต้องดูในเรื่องของความเชี่ยวชาญของคุณหมอเป็นหลักด้วย
อืมคือของเราก็จะมีระบบการสแกน
นะครับ ครับ
นะครับว่าอ่าตัวโบท็อกที่อยู่ที่คลินิกเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนที่ส่งตรงมาจากเกาหลีนำเข้าถูกต้องมีทะเบียนมีอย.เพราะว่าอ่าผู้บริโภคสามารถไปเช็คสแกนได้จากข้างขวดนะครับว่าตัวนี้เป็นของแท้ถูกต้องจากบริษัท ตรงนี้ก็ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเป็นยาแท้นะครับไม่ใช่ยาที่อ่าอาจจะนำเข้าไม่ถูกต้องหรือไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้มาตรฐาน ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้คือความมั่นใจที่ผู้บริโภคมั่นใจนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเปิดมาสิบห้าปีแล้วนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการที่คือเขาเรียกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็คือหัวใจสำคัญของบริษัทเดอร์มาลิงเรานะครับผมคือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการนำเข้าหรือการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากทั่วโลกนะครับผมมานำส่งให้กับคุณหมอในคลินิกทั่วประเทศหรือการนำส่งกับนำส่งสินค้าดีๆพวกนี้นะครับผมให้กับผู้บริโภคต่อไป
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับหัวใจสำคัญของเราเนี่ยอนาคตของเราเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะพยายามเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้นะครับทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งเปิดตัว
มีผิวที่สวย นะ ครับ
meso filler ที่เป็น Intimate Area ฉีดเฉพาะจุดของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ใช่ใช่ซึ่งเราเป็นแบรนด์เดียวครับผม
ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่ผ่านอย.ในเมืองไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างปีนี้ก็เปิดตัวใหม่ HUTOX ซึ่งเป็นแบรนด์โบท็อกเกาหลีที่ Purify หรือบริสุทธิ์ที่สุดในแบรนด์เกาหลีทั้งหมดจะเห็นว่าเวลาเราเลือกสรรสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ต้องต้องเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ต้องมีคุณภาพดีนะครับดังนั้นนี่คือหัวใจของบริษัทเรา
ใช่ คือเอ่อ HUTOX นะครับก็มาแล้วนะครับมามาถึงประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งการขออย.ของเราเนี่ยเราขอกันมานานถึงห้าปี
ใช่
นะครับแล้วก็เอ่อเอ่ออยากจะฝากนะครับผมว่าการเลือกการฉีดโบท็อกซ์นะครับผมก็ต้องเลือกอย่างที่บอกไปก็คือว่า
จริงๆต้องเลือกถึงบริษัทที่ผลิตเลยด้วยซ้ำจริงๆ
เลือก ใช่ใช่ครับ
HUTOX เนี่ยเกิดจากบริษัท Huon Biopharma ซึ่งก่อตั้งกิจการมาแล้วหกสิบปีนะครับมีโรงงานอยู่ที่อเมริกาด้วยซึ่ง
ใช่ครับ
เป็นบริษัทยาที่ยักษ์ใหญ่หนึ่งในห้าของเกาหลี ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของยาจากบริษัทนี้เนี่ยมาตรฐานระดับสากลนะครับ
ครับ
แล้วก็เชื้อ
อืม
toxin ที่ใช้ใน HUTOX เอส อาร์ ฮูศูนย์หนึ่งสี่เนี่ยเป็นเชื้อที่ทางอ่าฮูออนเนี่ยผลิตและก็วิจัยพัฒนาเอง ดังนั้นเลยมั่นใจได้ว่าตัว
อืม
toxin หรือตัว HUTOX ที่ฉีดเนี่ยมีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ใช่ใช่ครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับผมกับการที่ใช้บริการฉีดโบท็อกซ์เนาะก็คือก็อยากจะให้ผู้บริโภคทุกท่านนะครับฉีดกับคุณหมอที่มีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เลือกคลินิกที่มีความเอ่อมีมาตรฐานที่ดีนะครับผมเพราะว่าคือใบหน้าเราเนี่ยเวลาฉีดอะไรเข้าไปที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดี
มีมาตรฐาน ใบได้เนียวถูกไหมเรา
ใช่ใช่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับให้กับใบหน้าเราด้วยนะครับผมซึ่งก็ฝาก
ใช่
HUTOX ไว้ด้วยนะครับ
Audio Jungle.